4 ข้อที่จะทำให้คุณป้องกันตัวได้ดีขึ้น นั่นก็คือหลักการ 4D นะครับ มาเริ่มกันที่ D แรก D ที่หูนะครับ เราต้องหูไวตาไว มี situational awareness นะครับ มีการตระหนักรู้ในสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ D ที่ 2 คือ D ที่หันนะครับ หมายความว่าเมื่อเรารู้สถานการณ์แวดล้อมแล้วเราต้องมีการตอบสนองอย่างว่องไวหันปุ๊บปั๊บปั๊บแน่อันนี้คือ D ที่หัน ส่วนอันที่3นะครับ เป็น D ไม่ห่างเหินนะครับ ก็คือเมื่อเรามีการตระหนักสถานการณ์อย่างไม่ตระหนกแล้วเนี่ย เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราต้องคงไว้ซึ่งการ awareness อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ D ที่ 4 นั่นก็คือดีหลาย ๆ เท่านะครับ เมื่อเราทำดีแล้ว เราก็ต้องทำต่อไปทำให้มากขึ้นทำให้คนอื่นทำดีกับเราไปเรื่อย ๆทำดีแบบที่เราทำขยายวงกว้างไปเรื่อย ๆ นั่นก็คือดีหลาย ๆ เท่า นะครับ อันนี้เป็น 4D ภาคพิสดารนะครับ มันมี 4D ของจริงอยู่นะครับ ใครอยากรู้ก็ไปในหลักสูตร Home Defense ได้นะครับ บ๊ายบาย